มาถึงเรื่องเล่าชาวบ้านท่านผู้ฟัง คุณเพ็ญศรีเล่าให้ฟังบอกว่าคนที่มีอารมณ์ร้อนเนี่ยใจมันก็เหมือนไฟ แล้วก็มีอะไรนิดผิดใจไม่ชอบใจก็จะเหมือนกับข้างในใจมีไฟมาเผาตัว ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าเคยอยู่กินกับคนแบบนี้นาน10 กว่าปี เขาจะระเบิดอารมณ์โกรธได้ตลอดเวลา ไม่พอใจนิดเดียวก็เหมือนกับไฟเผาลุกท่วมฟ้าท่วมดินทีเดียว คุณเพ็ญศรีอยู่กับเขาด้วยความหวาดผวาแทบจะเป็นโรคประสาท ประสาทจะกิน เวลาจะเอาอะไรก็เอาให้ได้อย่างใจจะขัดเขาไม่ได้เลย ถ้าคุยกับ คุณเพ็ญศรีแล้วเกิดมีความเห็นที่แตกต่างเขาจะไม่พอใจเขาจะพูดเหมือนกับบังคับให้ ต้องเห็นตามเขาไปด้วยถ้าไปโต้แย้งเห็นเป็นอย่างอื่นเขาจะว่าเสียสีต่างๆนานาหาว่าโง่เง่าเต่าตุนเซ่อซ่าไม่รู้ประสีประสาป่าเถื่อน สารพัดที่จะด่าว่าเหมือนกับคุณเพ็ญศรีเนี่ยไม่ใช่เมียเขาเลย คุณเพ็ญศรีอยู่ร่วมชายคาบ้านกับเขาก็อยู่อย่างคนที่ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวเจียมคำพูด พูดให้น้อยๆเข้าไว้ออกความเห็นนิดๆหน่อยๆ ไม่คัดค้านเขาเขาก็จะไม่เกิดอารมณ์ไฟร้อนก็พออยู่ได้ไม่ลำบาก คุณเพ็ญศรีอยู่กับเขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งอย่างที่โบราณเขาว่ารู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนั่นแหละ เขาเป็นคนแปลกๆเป็นคนไม่รักสัตว์ไม่เลี้ยงสัตว์หมาแมวอะไรเขาไม่เอาเลย มันมาป้วนเปี้ยนที่บ้านเขาไล่กระเจิงแล้วเอาน้ำสาดด้วยบางทีก็ไปซื้อหนังกระติกเอามาเตรียมเอาไว้พร้อมกระสุนลูกกรวดยิงมันเลย คุณเพ็ญศรีก็ไม่เคยถามเขาหรอกว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น แต่เขาเป็นคนบอกเองอะว่าเขาไม่ชอบมันมันมาขี้มาเยี่ยวเหม็นเขาว่างั้น เขาเล่าว่าสมัยก่อนอยู่ที่บ้านนอกพอหมาแมวมาทำสกปรกที่บ้านแม่ก็จะใช้ให้เขาทำความสะอาด เขาขยะแขยงมากแต่จะไม่ทำก็ไม่ได้ในเมื่อแม่สั่งถ้าไม่ทำก็ต้องโดนตี โดนตีแล้วก็ต้องทำด้วยนะไม่ใช่ว่าโดนตีแล้วจะพ้นงานนั้นไปได้ คงเพราะเป็นอย่างนี้เขาจึงไม่ชอบพวกมันเอามากๆเลยเชียว ลูกๆจะเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเขาไม่สนับสนุนเลยสั่งห้ามเด็ดขาด แต่สำหรับเต่ากับปลานี่ลูกๆเลี้ยงกันได้เขาไม่ได้ว่าอะไร ส่วนนกนะเขาไม่ให้เลี้ยงเขาบอกกักขังมัน มันไปไหนไม่ได้สงสารมัน คือคุณเพ็ญศรีดูๆไปแล้วเขาก็มีคนที่มีความดีอยู่บ้างเกี่ยวกับเรื่องพันอย่างนี้นะ ทีนี้บาปร้ายแรงที่คุณเพ็ญศรีคิดว่ามันเกิด ตอนนั้นก็คือช่วงนั้นเศรษฐกิจเมืองไทยตกต่ำมาก ฟองสบู่มันแตกก็ทำให้บริษัทที่เขาทำงานอยู่เนี่ยล้มละลาย ถึงก็เลิกราไปเขาก็ตกงาน ตัวคุณเพ็ญศรีเองเป็นแม่บ้านอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งก็ต้องออกจากงานเพราะว่าเขาไม่จ่ายเงิน ตกงานกันสองคนเลยทั้งผัวทั้งเมียทำยังไงดีอะลูกๆก็กำลังเรียนหนังสือกันคาราคาซังอยู่อย่างนั้นอ่ะ ก็กลุ้มกันแทบจะเป็นบ้า ช่วงนั้นเขาจะฉุนเฉียวอยู่เกือบทั้งวันโมโหโทโสวุ่นวายไม่เป็นอันสงบได้เลยทั้งกายทั้งใจ เขาเที่ยวหางานต่างๆแต่ก็ไม่ได้ไม่มีใครเขาจ้างมีแต่เขาจะปลดออก เขาก็เลยหาเก็บขยะไปขายก็ได้บ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่พอกินกันเลย เขาหาเก็บขยะขายอยู่หลายเดือนก็เห็นว่าไม่ไหวแล้ว ก็เพราะว่าไอ้การเก็บขยะนี่เขาไม่ได้เก็บคนเดียวคนอื่นเขาก็เก็บเหมือนกันก็แย่งกัน เขาต้องตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4เพื่อจะไปหาเก็บขยะก่อนคนอื่น อาศัยกันอยู่ในหมู่บ้านมีทาวน์เฮาส์หลายร้อยหลังคาเรือนแต่ว่าคนเก็บก็มีเยอะ ส่วนใหญ่พวกนี้มาจากนอกหมู่บ้าน หนักเข้าไม่ไหวอยู่กรุงเทพไม่ไหวแล้วก็เลยกลับไปอยู่บ้านนอก ไปอยู่ต่างจังหวัดที่ลพบุรีบ้านเกิดของเขาเขาก็ไปทำนา ที่นานะพ่อแม่เขายกให้เขา8 ไร่กว่าๆเขาก็กลับไปทำ ตามธรรมดาก็ให้เขาเช่าเก็บค่าเช่าได้บ้างไม่ได้บ้าง ทีนี้เขาทำเองแล้วก็ต้องลงทุนเอาหน่อย ไม่มีเงินทุนก็ต้องอาศัยขอยืมจากพี่สาวก่อนพี่สาวเขาเป็นคนใจดีให้ยืมเงินลงทุนไปก่อน ปรากฏว่าข้าวได้ผลดีออกรวงสวยงามอีกไม่นานก็จะเก็บเกี่ยวได้เงินได้ทองแล้ว แต่ทีนี้ใกล้ๆนาข้าวที่กำลังสวยสดงดงามเนี่ย มันเกิดมีหมาตัวผู้ตัวเมียอยู่หลายตัว หมาพวกนี้มีเจ้าของ เจ้าของไปปลูกบ้านอยู่ที่หลังหมู่บ้านใกล้ๆท้องนาเป็นครอบครัวที่แยกออกไปจากครอบครัวใหญ่ที่ในบ้านใหญ่เขาแน่นแล้วไม่มีที่หลับที่นอนก็เลยแยกย้ายออกไป เอาที่นาเป็นที่บ้านปลูกบ้านในที่นานั่นแหละเสร็จแล้วก็ทำนาทำไร่ไปด้วย บ้านนี้เขาเลี้ยงหมาไว้หลายตัวเอาไว้เฝ้าบ้านไม่ให้ขโมยขโจรมันรบกวน พวกมันก็ช่วยเป็นหูเป็นตาส่งเสียงเห่าบอกกล่าวให้รู้ตัวล่วงหน้าก่อนอันนี้ก็เลยเป็นความจำเป็นที่เขาจะต้องเลี้ยงพวกมันเอาไว้ ทีนี้หมาน่ะมันก็ซนกันมากวันดีคืนดี ไม่รู้วันไหนพวกมันก็พากันลงไปวิ่งเล่นไล่กันในป่าข้าวที่กำลังสวยงาม ซึ่งสามีของคุณเพ็ญศรีเนี่ยรักและหวงแหนยิ่งกว่าแก้วตาดวงใจเพราะว่าเขาทุ่มเททั้งชีวิตลงไปในผืนนาข้าวนั้นอยู่แล้ว อยู่เฝ้ามันไม่กลับบ้าน กลับไปหาลูกหาเมียนานตั้งหลายเดือนเหมือนกับไปฝังตัวเองอยู่ที่ท้องนาเลยแหละ แต่แล้วพวกหมาหมาทั้งหลายมันทำให้ข้าวในนาป่นปี้วอดวายเสียหายย่อยยับไปหมด มันลงไปเล่นฟัดกันต้นข้าวนี่ล้มเละเทะ เป็นแปลงกว้างกว้างตรงนั้นตรงนี้เต็มนาไปหมดเขาโมโหมากไล่พวกมันด้วยก้อนดินขว้างใส่พวกมันก็หนีกระเจิดกระเจิง พอเขาเผลอมันก็ลงไปอีกเขาก็ไล่มันอีกหลายหนหนักเข้าเขาก็ต้องไปบอกเจ้าของหมา เจ้าของหมาก็รับปากจะไม่ให้พวกมันไปทำเรื่องอีก แต่จริงๆแล้วไม่อาจจะห้ามหมาได้เพราะว่าไม่ได้ล่ามโซ่มันเอาไว้นี่ปล่อยมันมันก็อิสระจะไปทางไหนก็ได้ มันก็เลยลงไปลุยนาข้าวเสียหายอีก เขาเดือดมากเลยเงียบกริบเลยทีนี้ไปซื้อยาเบื่อมา คลุกเคล้ากับไข่เจียวหอมๆเขาวางยาเบื่อมันไม่บอกใครให้รู้ทั้งนั้นแหละ พอเช้าวันต่อมา ก็ได้ข่าวว่าหมาบ้านนั้นนะดับดิ้นไป3ตัวเหลือตัวเดียวรอดตาย ไอ้ที่รอดตายเพราะว่าเจ้าของเอาไข่ขาวกรอกปากให้มันอ้วกออกมาเสร็จแล้วมันก็รอดตายส่วนไอ้3ตัวน่ะตายสนิทอยู่ใกล้ๆบ้านเจ้าของมันนั่นแหละ คนบ้านนอกเขาดูก็รู้ว่าหมาต้องโดนยาเบื่อมาแล้ว แล้วใครเป็นคนเบื่อกันล่ะ ลองแบบนี้ ไม่ว่าใครเขาก็รู้กันทั้งนั้นว่าหมามันลงไปลุยนาข้าวของใครแล้วก็เจ้าของนาก็ได้ไปบอกเจ้าของหมาแล้ว สามีของคุณเพ็ญศรีก็คือคนที่เพื่อนบ้านเชื่อกันว่าต้องเป็นคนทำ เขาก็ยอมรับกับพี่สาวเขาบอกว่าเขาทำแต่กับคนอื่นเขาส่ายหน้าบอกไม่รู้เรื่องอะไรด้วย เจ้าของหมาก็ย่อมจะไม่พอใจเขามากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าหมาเขาก็มีความผิดอยู่เหมือนกัน เจ้าของหมาต่อว่าสามีคุณเพ็ญศรีว่าทำอย่างนี้จะมองหน้ากันไม่ติด สามีเนี่ยเป็นคนใจร้อนเป็นไฟอยู่แล้วก็จ้องหน้าฝ่ายโน้นฝ่ายโน้นก็เลยต้องเป็นฝ่ายล่าถอยไปไม่พูดอะไรอีก เขาอยู่ทำนาต่อไปแต่ไม่ค่อยสบายใจเพราะเท่ากับมีศัตรูต้องคอยระวังตัว เขาทำอยู่5 ปีก็พอจะมีเงินมีทองบ้างก็พอดีเขาได้งานที่บริษัทหนึ่งที่ฟื้นตัวจากพิษร้ายฟองสบู่แตก เขาก็เลยเลิกทำนากลับเข้าทำงาน บ้านใหม่นี่อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีบริษัทอยู่ในกรุงเทพเขาก็เดินทางไปกลับทุกวัน มันมีรถเมล์ไปกลับสะดวก แต่พอทำไปได้ปีเดียวเขาก็ซื้อมอเตอร์ไซค์มาใช้เดินทางมันสะดวกดี ส่วนคุณเพ็ญศรีไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้านอีกแล้วรับซักรีดเสื้อผ้าจากคนในหมู่บ้านก็พอมีรายได้ช่วยเหลือครอบครัว เขาก็ยังเป็นคนใจร้อนเป็นไฟอยู่ไม่ขาด ก็ทำให้คุณเพ็ญศรีร้องไห้เสมอก็คิดจะเลิกกับเขานับครั้งไม่ถ้วนแต่ว่าเขาไม่เคยลงมือลงไม้อะไรกับเธอ แต่คำพูดของเขานั่นแหละอารมณ์ร้ายๆของเขานั่นแหละแล้วก็สีหน้าท่าทางที่เขาแสดงออกมานั่นแหละก็ทำให้คุณเพ็ญศรีทนไม่ไหว แล้วอีกอย่าง แม่ของคุณเพ็ญศรีที่รู้ปัญหาเหล่านี้ดีมาโดยตลอดก็พูดว่าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องทนไปทน นะ คุณเพ็ญศรีเป็นห่วงลูกมากแต่ถึงขั้นที่สุดทนก็จำเป็นต้องแยกทางกัน คือวันนั้นก่อนจะเป็นเรื่องใหญ่โตนี่คุณเพ็ญศรีไปซื้อกับข้าวกลับมา เสร็จแล้วก็มีคนที่เขาเอาผ้ามาให้ซักเขาก็มาเอาผ้าเขาแล้วก็ชวนคุยถามเรื่องลูกเรื่องเรียนพิเศษ คุณเพ็ญศรีก็คุยกับเขา นี่สามีกับลูกๆอยู่ในบ้านเขาก็ดูทีวีกันอยู่มันเกือบค่ำแล้ว นี่คุณเพ็ญศรีก็เผลอคุยนานไปนิดนึง พอเข้าบ้านเขาก็ด่าว่ามัวแต่คุยโม้อยู่นั่นแหละไม่รู้จะเข้าบ้านเข้าช่องซื้อกับข้าวมาแล้วก็ไม่เอาเข้ามา หิวจนไส้จะขาดแล้วรู้หรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นเขาก็ด่าว่าเสียหายหายมากมายหลายอย่างหาว่าไม่มีสมองบ้างโง่บ้างปัญญาอ่อนบ้างซื่อบื้อบ้าง สารพัดสารพันที่เขาจะว่า คุณเพ็ญศรีก็เถียงเข้าไปบ้างว่าเขาดีแค่ไหนเท่านั้นเองเขาก็ยิ่งเดือดเป็นน้ำร้อนเลย พลุ่งพล่านใส่คุณเพ็ญศรีอย่างไม่ยั้ง คุณเพ็ญศรีก็สุดจะทนเหมือนกันก็โต้เถียงเข้าไปทีนี้ไม่ยอมเงียบอีกแล้ว เสร็จแล้วคุณเพ็ญศรีก็ลืมตัวพูดออกไปว่างั้นก็เลิกกันเขาก็บอกเอาเลิกก็เลิกแค่นั้นแหละเลิกกัน เพราะว่าเขาไม่ง้อคุณเพ็ญศรีแล้วคุณเพ็ญศรีก็ไม่ง้อเขา พอหย่ากันแล้วลูกๆก็อยู่กับคุณเพ็ญศรีที่บ้านเพราะว่าเขายกให้คุณเพ็ญศรี ส่วนตัวเขาเนี่ยออกไปเช่าห้องอยู่คนเดียว เขาไปมาหาสู่ลูกเสมอแล้วก็ส่งเสียให้ลูกเรียนหนังสือเขาก็เป็นคนรักลูกมาก เขาไม่ได้มีเมียใหม่แต่อย่างใด พอหลังจากนั้น3 ปีเขาประสบเคราะห์กรรมมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุคว่ำที่ทางโค้งใกล้ถึงบ้านเช่าเขาอยู่แล้ว เขากลายเป็นคนที่จำอะไรไม่ค่อยได้ น่าสงสารงานการทำไม่ได้ ต้องออกจากงานเสร็จแล้วก็ไปอยู่บ้านนอก คุณเพ็ญศรีก็พาลูกๆไปเยี่ยมเขาบ่อยๆพ่อแม่เขาก็ดีช่วยส่งให้ลูกๆได้เรียนหนังสือกันจนจบปวช.ใครจะเรียนต่อก็จะออกค่าเทอมให้ คนโตออกมาทำงานตอนหลังก็ทำงานด้วยเรียนไปด้วยส่วนคนเล็กก็เรียนจนจบปวส.แล้วก็ทำงาน ทุกวันนี้สามีคุณเพ็ญศรีก็ยังจำอะไรไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้านนอกกับพ่อแม่ของเขา คนแถวแถวบ้านเขาก็พากันพูดว่าจะเป็นเวรเป็นกรรมเก่าหรือเปล่าไม่รู้ที่ตามมาผจญเขา คนใจร้อนนี่นะมันก็ทำอะไรได้แปลกๆอยู่เหมือนกัน ที่ลพบุรีเนี่ยคุณเพ็ญศรีเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นตอนสมัยที่แกไปทำนาเนี่ย ตอนนั้นเป็นช่วงลอยกระทง คืนวันลอยกระทงปีหนึ่ง จำได้แม่นว่ามันเกิดเรื่องร้ายขึ้นมาในวันนั้นกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อตาฟู ตาฟูคนเนี้ยเป็นขี้เมาประจำหมู่บ้านกินเหล้าเขาว่าแกดูดกัญชาด้วยแล้วก็ยังพูดเสียงดังอีกเวลากลางคืนที่แก เมาเหล้าเข้าไปแล้วแกจะเอะอะ แกมีเมียชื่อยายแหวน ยายแหวนเนี่ยตัวอ้วนผิวคล้ำส่วนตาฟูในหัวล้านตัวผอมเตี้ย ถือว่าร่างเล็กเลยสำหรับผู้ใหญ่วัยขนาดแก เหมือนกับคนแคระแกรนอะไรอย่างนั้น สองผัวเมียก็ทำนาปลูกข้าวเอาไว้กินเอาไว้ขายลูกสาวมีอยู่คนเดียวหน้าตาไม่ค่อยดีแต่ก็มีคนชอบ แต่งงานกันไปที่บ้านก็เลยเหลือแค่สองตายาย วันๆก็มักจะขัดแย้งขัดคอกันไม่ได้ลงรอยกัน เดี๋ยวก็ด่ากันเอะอะไปหมดเพื่อนบ้านก็รำคาญก็บ่นกันว่าจะทะเลาะกันไปถึงไหน ตั้งแต่ลูกมาอยู่บ้านนี้ด่ากันได้ด่ากันดีสงสัยจะด่ากันไปจนตายจากกันไปข้างนะมั้ง ตาฟูรู้ว่าเพื่อนบ้านบ่นแกก็โต้ว่าคนอย่างแกไม่ตายง่ายๆอะ ส่วนยายแหวนก็บอกว่าตาฟูนั่นแหละต้องตายก่อนเพราะเอาแต่เหล้า เอาแต่กัญชา พูดออกมาได้อย่างนี้ก็ด่ากันอีก ลอยกระทงปีนั้นตาฟูกินเหล้าเมากลุ่มเขาว่าแกเมาตั้งแต่เช้าเลยเชียว ก่อนโน้นหน้าบ้านเนี่ยยังไม่มีถนนจะลอยกระทงก็ต้องใช้เรือ เรือจอดอยู่ที่หัวบันไดก็ลงเรือไปลอยที่ลำคลองหน้าบ้านนั่นแหละ กระทงก็ทำด้วยกาบกล้วยใบตองทำกันหลายแบบ ทำง่ายๆก็ใช้กาบกล้วยทำเหมือนกับเรือ ทำยากหน่อย สวยงามต้องใช้ใบตองจีบเย็บด้วยไม้กลัดมีต้นกล้วยหั่นเป็นแว่นรองรับ ทำแล้วกลมสวยแบบดอกบัวเหมือนอย่างที่เห็นกันอยู่ทุกวันเนี้ย ส่วนกระทงแบบเก่าแบบที่คุณเพ็ญศรีว่าเนี่ยทำง่ายๆเขาไม่ค่อยทำกันแล้ว สมัยนี้เด็กก็เลยไม่ค่อยรู้จักกันส่วนคนแก่ก็จะรู้จักมันดีไอ้เรื่องความสวยงามไม่ค่อยมีแต่ใช้ประโยชน์ได้ดีทีเดียว บางปีในคืนลอยกระทงเนี่ยเขาจะมีงานรื่นเริงสนุกกันมีพ่อเพลงแม่เพลงลอยเรือว่าเพลงแก้กันครื้นเครงส่วนใหญ่ก็จะไปจัดกันที่หน้าวัด แต่ว่าปีนั้นจำได้ว่าไม่ได้มีงานอย่างนี้เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสป่วย หรือว่าที่ทางพระเขาเรียกอาพาธนั่นแหละก็เลยงดไปเกรงใจว่าหลวงพ่อจะรำคาญ คืนนั้นแสงจันทร์นวลผ่องดวงกลมโตเชียวไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายแก่เฒ่าวัยชราก็ถือวันนี้เป็นวันพิเศษกันทั่วหน้า บ้านนอกคอกนานี่นะนานทีปีหนจะมีวันคึกคักกันสักที คนเมาก็เมากัน คนชอบตลกเฮฮาก็พูดคุยกันเสียงดังลั่น ข้ามบ้านข้ามช่องตะโกนคุยกันได้ยามกลางคืนมืดค่ำหยอกเย้ากระเซ้าแหย่กันตามประสาคนบ้านนอกสนิทสนมไม่ถือสาหาความอะไรกันนะ หนุ่มสาวก็เกี่ยวพาราสีกันไปตามวัยที่กำลังมีความรักความใคร่หวานชื่น ผัวหนุ่มเมียสาวก็กระหนุงกระหนิงกันชื่นมื่นเป็นคืนสุขคืนสมของผู้คนไม่เลือกยากดีมีจนเลยล่ะ เด็กๆก็ตั้งตารอให้มืดค่ำจะได้ลอยกระทง ลอยแล้วก็ลอยเรือเฝ้าดูกระทงรูปร่างสวยงามแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็ตื่นตาตื่นใจ ในลำคลองน้ำเจิงนองก็จะเห็นเป็นสายด้วยแสงธูปเทียนจากกระทงที่ลอยตามกันมาไม่ขาดสาย จนลำคลองท้องน้ำเนี่ยดูกลายเป็นลำแสงที่ไหลเรื่อยไม่หยุดหย่อนตั้งแต่หัวค่ำมืดดีจนกระทั่งล่วงเข้ายามสงัดเงียบผู้คนทยอยกันเข้านอนละ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้นอนกันดึกๆเหมือนกับเดี๋ยวนี้นะ3 ทุ่มเขาก็นอนกันหมดแล้วสมัยโน้น เพราะว่าไม่ได้มีทีวีหรือว่าอะไรบันเทิงกัน แล้วก็เขาก็จะต้องตื่นแต่เช้าทำงานทำการกัน แต่ช่วงหน้าน้ำเนี่ยก็นอนดึกกันได้หน่อยเพราะว่า ตอนเช้างานการมันก็ยังน้อยน้ำยังท่วมข้าวอยู่ข้าวยังไม่แก่ยังเกี่ยวไม่ได้งานมันก็ไม่มี พอเช้าเนี่ยมันเกิดเหตุร้ายน่ากลัว ขณะที่เขาลอยกระทงกันเมื่อคืนตาภูขี้เมาเกิดหายไปอ้าวแกหายไปไหน ไม่ว่าใครก็คาดเดากันไปว่าแกอาจจะไปนอนบ้านพักพวกขี้เมาหรือว่าเมาพายเรือไปไหนไปไหนกลับไม่ถูก แต่ว่าเรือของแกที่ลอยไปติดอยู่ที่หน้าวัด ยายแหวนเล่าว่าตาฟูกินเหล้าเมาอยู่คนเดียวไม่มีใครเข้ามากินด้วย เมาแล้วก็ลงเรือออกไปเอากระทงไปลอยแล้วก็หายเงียบไป แกก็นึกว่าผัวคงจะทะเลถลายไปหาพวกขี้เหล้าเพื่อนเกลอแกก็ไม่ห่วงเพราะว่ามันเป็นเรื่องแสนธรรมดาสามัญที่ตาฟูแกจะต้องทำอย่างนั้น รู้ก็เช้านั่นแหละที่ผัวไม่กลับ แกก็พายเรือลำเล็กๆไปเที่ยวถามหาก็ไม่มีใครเห็น จนได้ข่าวว่าเรือลอยไปติดสะพานหน้าวัด ใจคอไม่ดี พอมีคนรู้ว่าเรือลอยไปโดยไม่เจอตัวคนก็พูดกันแซดว่าแกคงจะจมน้ำตายซะแล้วจะงมหากันยังไงก็เพราะว่าน้ำมากอย่างนั้นดำลงไปควานหายังไงก็คงไม่เจอเพราะว่าตกน้ำที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วอีกอย่างน้ำก็ไหลไม่ใช่น้ำนิ่ง ก็รอกันแต่ว่าเมื่อไหร่ศพจะโผล่ อีกวันนั่นแหละถึงได้มีคนส่งข่าวมาจากทางใต้ว่าศพตาฟูลอยไปติดหน้าบ้านหลังหนึ่ง ยายแหวนวานเพื่อนบ้านไปด้วยกันไปเอาศพของแกกลับมาไว้ที่วัด แกจมน้ำตายจริงๆเนื้อตัวไม่ได้มีร่องรอยว่าใครจะทำร้ายอะไรแก ก็ไม่รู้กันเลยว่าแกตกจากเรือที่ตรงไหน หลังจากเผาศพตาฟูไปแล้วตกกลางคืนเงียบๆชาวบ้านก็จะได้ยินเสียงพายเรือจ๋อมจ๋อมพายกระทบน้ำมันดังอยู่ในยามดึกสงัดไม่มีใครมาพายเรือดึกๆอย่างนี้หรอก เขาก็ว่าตาฟูแน่ๆผีแกต้องนึกว่าตัวเองยังไม่ตายถึงได้มาพายเรือไปมาขึ้นล่องหาทางกลับบ้าน ยายแหวนนอนไม่หลับเลยหลังจากผัวตายไปแกอยู่คนเดียวหลังจากที่ลูกมาอยู่เป็นเพื่อนโดย 2-3 วัน แกว่าแกได้ยินเสียงตาฟูมาที่บ้านมาทำเสียงกุกักกุกักที่เรือจอดผูกเรือเอาไว้กับบันได แกใจคอไม่ดีหมาบ้านข้างๆเนี่ยส่งเสียงเห่าหอนกันโหยหวน แกพูดดังๆบอกว่าตาฟูแกตายไปแล้วนะไปผุดไปเกิดเถอะอย่าห่วงอย่ากังวลอะไรเลยข้าอยู่ได้ไม่มีอะไรหรอกถ้าอยู่ไม่ได้ข้าจะไปอยู่กับลูกแกไปตามทางของแกเถอะแล้วจะทำบุญใส่บาตรไปให้นะ เสียงนั้นก็เงียบไปแล้วหลังจากนั้นก็เงียบสนิทไปเลยครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ